สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงสวัสดีสมาชิกทุกๆท่าน นะครับวันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วอีกแล้วนะครับยังคงเป็นเหรียญของเฮียหนึ่งนนทบุรีเหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นพระสาย ภาคใต้นะครับประจวบกึ่งกลางภาคใต้ระหว่างภาคกลาง นะครับผม วันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อ กุฏิ นะครับหลวงพ่อในกุฏหรือในกุฏินั่นเองนะครับปีสองพันห้าร้อยหกเนื้ออัลปาก้านะครับนี่คือใบการันตี นะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกไปคลิปแรกแล้วนะครับ ใบการันตีนี้นะครับขออนุญาตปิดนะครับ ใบการันตีนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ใน ในใบของมันเองเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรที่อยู่ที่ตั้งนะครับสามารถสืบค้นได้นะครับเป็นใบการันตีที่แท้ๆนะครับมีเลขอะไรชัดเจน มีทุกอย่างชัดเจน นะครับเพื่อนๆนะนี่ผมให้ดูใบนะครับองค์นี้เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมใบของเฮียหนึ่งส่วนมากจะมาพร้อมใบเกือบทั้งหมด นะครับเพื่อนๆเรามาส่องดูกันเลยนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับมีองค์พระอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆมีองค์พระอยู่ตรงกลางแล้วก็ มีฐานนะครับแล้วก็มีพศนะครับเพื่อนๆ โอเควันนี้ถ่ายนอกสถานที่นะครับอาจจะมัวมัวนิดหน่อยอย่าโกรธกันนะครับผมมาออกถ่ายนอกสถานที่กัน นะครับให้ส่งดูเป็นเหรียญสวยงามแขนขีดนะครับเห็นแขนไหมครับมีขีดนะครับ เป็นเหรียญสวยงามอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตามองนะครับปีลึกราคายังไม่แรง นะครับผมเลขศูนย์ก็มีขีดนะครับเพื่อนๆเห็นหรือยังครับ นะครับลากมาตั้งแต่ขอบเหรียญด้านนอกเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับตรงตรงข้างเหรียญนะครับด้านซ้ายองค์พระก็มีขีดนะครับเห็นหรือยังครับ โอเค นะครับเหรียญรุ่นนี้ไปถามพี่ๆทุกๆท่าน นะครับที่เคยรู้จักก่อนจะรีวิวก็ถามกันว่ามันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะดูยาก นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่งว่าแกหรือแท้หรือเทียม นะครับแต่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของเฮียหนึ่งก็ น่าจะเป็นของแท้นะครับไม่ใช่หน้าเลยครับโอกาสเป็นของแท้สูงมากในเลขห้าก็จะมีเห็นไหมครับ มีเนื้อเกิน นะครับ โอเค ต่อไปลักษณะด้านหลังนะครับเป็นตัวยัน นะครับเป็นตัวยันขอบปิ้นนิดหน่อยนะครับตรงใบหูก็มีลักษณะการปิ้นของหูเหรียญ นะครับ ในการถ่ายใบการันตีทุกๆครั้งนะครับเขาจะตาถ่ายจากเหรียญจริงๆนะครับไม่ได้เอาเหรียญอื่นมาถ่าย นะครับ แต่บางท่านนะครับหัวใสนะครับถ่ายจากของจริงแต่พอขายขาย เอาเหรียญอื่นไปขาย นะครับเพื่อนๆส่องให้เห็นกันชัดๆส่องให้เห็นกันชัดๆนะครับหมุนตัวโชว์อีกหนึ่งรอบนะครับส่วนด้านขอบเหรียญเราจะมาดูด้านขอบเหรียญตั้งแต่หูเหรียญนะครับ ตั้งแต่ด้านขอบเหรียญไปเลยถ้าสังเกตตัวตัดด้านข้างนะครับ จากคลิปที่ของหลวงปู่ทวดที่ผ่านๆมาเป็นยุคใหม่ๆนะครับตัวตัดตรงนี้แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับจะไม่มีแบบสองขยักสองขีดอะไรเลย นะครับ อ่ะเรามาโชว์ตัวกันอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่ดูคลาสสิกนะครับเหรียญนี้ดูคลาสสิกอาจจะไม่สวยในสายตาคนอื่นนะครับสำหรับ ถ้าเหมือนผมเนี่ยถ้าผมมีความอยากได้เนี่ยเหรียญนี้ก็หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากได้อยู่เหมือนกัน นะครับ น่าสะสมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าสะสม อ่าเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับเพื่อนๆเปรียบเทียบกันดู เห็นไหมครับจุดสังเกตนะครับ ถ่ายจากองค์จริงตรงนี้มี นะครับเป็นเหรียญจากองค์จริงทั้งหมดนะครับเพื่อนๆด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังนะครับ อ่าถ่ายจากองค์จริงทั้งหมด จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับ อ่าหมุนโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับหลวงพ่อในกุฏนะครับในกุฏหรือในกุฏิแล้วแต่บางท่านจะอ่าน นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับเพื่อนๆ น่าเก็บน่าสะสมนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งเข้าประกวดนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามส่งกำลังใจให้พ่อเบิ้ลบัวแก้วใต้คลิปวิดีโอได้นะครับสำหรับท่านที่มีความรู้ไม่ว่าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับพูดคุยกัน ผ่านทางใต้คลิปใน YouTube ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ